ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เคลียร์หมดอะไรเงี้ยมันคืออันดับแรกจริงๆเลยนะไปรับลูกมาแล้วคิดว่าบุ๊กจะหยุดไลฟ์มันคืออันดับแรกจริงๆเรื่องเงินนี่สำคัญมาก อะไรก็ต้องใช้เงินค่ะออกจากบ้านนี่คือใช้เงินแล้วอะ แล้วถ้ามันต้องมามีปัญหาแค่ว่าใครจะเติมน้ำมันอะ ใครจะจ่ายค่าข้าวอะ อันนี้คือแค่ความสัมพันธ์ของแค่สองคนเองนะยังไม่ได้มีแบบลูกเลยอะ แบบ ใช่หนูก็เลยแบบว่าตอนที่หนูคุยกับพี่เขาหนูก็แบบโอ้พี่ขอโทษนะคะอย่าหาว่าแบบละลาบละล้วงหรืออะไรเลยนะแบบว่าหนูขอทราบ รายรับหน่อยขอทราบรายจ่ายหน่อยขอรู้หนี้สินทั้งหมดที่มีหน่อยแล้วก็ของหนูหนูก็จะเปิดเลยนะว่าของหนูมีอยู่เท่านี้เป็นแบบนี้สิ่งที่หนูจะทำแบบนี้แต่ว่าด้วยตัวหนูเองอะหนูเป็นคนที่ ตัวหนูเลยนะหนูเป็นคนที่ละเอียดเรื่องเงินมากหนูมีบัญชีอยู่ทั้งหมด8บัญชี แต่ละบัญชีคือละเอียดยิบเลยเงินเดือนที่เข้ามาหนูตึงใช้คำว่าตึงเพราะว่าหนูเคยแบบจนมาก่อนเคยไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยมาก่อนตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามีเยอะนะคะแค่แบบโอเคสามารถซื้อบางสิ่งที่อยากได้ได้โดยที่คิดแป๊บนึงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบละเอียดมากเงินเดือนได้มาสมมติว่าหนูได้มา 40,000 เงินเดือนเภสัชอะไรเงี้ยหนูก็หักเก็บเลย 50% หักเก็บนี่แปลว่าหักเก็บจริงนะเก็บเลย 50% แล้วสมมติเหลือ 20,000 หนูต้องมา manage แหละว่า ค่าบ้านเท่าไหร่ค่าน้ำเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ย พี่ไม่มีเงินสินะคะพี่ต้องไปหาเงินก่อนแล้วก็เงินฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยก็จะแบบหักมาสมมติว่าเดือนนี้หาได้เท่าไหร่ก็จะใช้แค่แบบ 10-20% หนูแบบละเอียดแล้วก็เป็นคนที่จดรายรับรายจ่ายทุกวันซึ่งรายรับรายจ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญนะต่อให้เราไม่เคยทำแล้วเรามาเริ่มทำตอนเนี้ยหนูว่ามันโอเคมากทุกๆเดือนอย่างเงี้ยหนูจะจดเลยทุกวัน ทุกๆวันหนูจะจดเลยว่าหนูมีรายรับเท่านี้รายจ่ายเท่านี้แล้วพอเดือนหนึ่งหนูจะมานั่งซ้ำว่าเดือนเนี้ยมันใช้ไปเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วอ่ะมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่มันเพิ่มขึ้นจากอะไร ถ้ามันเพิ่มขึ้นจากสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆเช่นเดือนนี้มีจ่ายภาษีมีจ่ายค่าประกันโอเคงั้นไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเดือนเนี้ยมันเพิ่มขึ้นจากการกินอย่างเงี้ยหนูก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ยมันจำเป็นจริงๆใช่ไหมที่เดือนนี้เรากินมากกว่าเดือนที่เรา 3,000 มันคือการกินจริงๆใช่ไหมแล้วมันคือความสุขจริงๆใช่ไหมหรือว่าเราซื้อทิ้งซื้อขว้างอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบซีเรียสแล้วบางทีก็จะมีคนเตือนนิดนึงว่าแบบเอ้ยตึงเกินไปหรือเปล่าชีวิตมันจะไม่มีความสุขหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกก็คือความสุขของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันนะหนูมีความสุขกับการที่หนูเก็บตังค์มากๆหนูก็จะแบบ enjoy มากๆกับการที่แบบอุ๊ยเดือนนี้หนูมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบไม่เป็นไรในการที่หนูประหยัด ใช่ น้องบุ๊กจะซื้อบ้านที่ พี่สัตหีบทำเหมือนพี่เลยเออแต่ว่าบัญชีการจดรายรับรายจ่ายสำคัญมาก จริงๆดีค่ะตรงนี้เปิดใจคุยใช่เหมือนลูกสาวเลยบุ๊กอายุ26ครับผม ตอนพี่อายุเท่าน้องบุ๊กทำแบบนี้เหมือนกันขอน้องบุ๊กแทนได้ไหมว้ายไม่ได้สินั่นแหละก็จดไว้ก็บอกพี่เออยู่ว่าแบบว่าเออจดรายรับรายจ่ายไว้บ้างนะเราจะได้รู้ว่าแบบค่าใช้จ่ายตรงไหนมันเยอะเกินหรือมันน้อยเกินมันจะได้ control ได้พี่เอก็บอกว่าว้ายไม่กล้าจดลงจดแล้วตกใจตายอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันต้องจดนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าหนูอ่ะก็ยังเด็กนะแบบว่า ได้เอาเงินไปลงทุนอะไรไหมคะหรือเก็บไว้ในบัญชีเฉยๆส่วนใหญ่หนูจะไม่ได้แบบไปเล่นหุ้นหรือไปซื้อแบบพวกกองทุนอะไรอ่ะเพราะว่าหนูยังศึกษาได้ไม่ดีพอแต่หนูว่าซื้อสลากนะสลากธกสสลากออมสินอะไรเงี้ยก็แบบโยนเข้าไปแบบให้มันได้แบบให้มันได้ถูกทุกงวดตามยอดขั้นต่ำที่เขาบังคับว่าถูกทุกงวดไว้อะไรเงี้ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็โยนโยนเข้าไป ใช่ ลูกสาว20สวยเลยจริงใช่ใช่ เรื่องเงินนี่เราต้องมีเป้าหมายจริงๆนะ มาเกิดน้องบุ๊กมีเลข8ไหมคะ มีเลข8ครับผม คุยกับพี่เอได้3 เดือนนิดๆครับผม อายุเราเพิ่มใช่แล้วว่าหนูก็มีนี่ด้วยบุ๊กเรียนเภสัชมอบูมีประกันที่เป็นแบบประกันออมทรัพย์อะถ้าเป็นอะไรไปที่บ้านก็จะได้เงินก้อนแต่ถ้าหนูรอดจนถึงวันที่ประกันคุ้มทุนหนูก็จะได้เงินคืนอะไรเงี้ยเออเออมีอยู่ใช่ หนูซื้อสลากขั้นต่ำหนูของหนูเหรอหนูซื้อขั้นต่ำแต่ละครั้งประมาณ200,000ประมาณได้ อยากได้เทคนิคการจำยา บุ๊กจำเป็นก่อน ป้าไปรับเลโก้ครับผม เออจริงเหรอเลข8จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมบุ๊กทำร้านยาไม่ได้ทำโรงพยาบาลพี่แกจะเป็นแฟนหรือยังคะ หนูไม่รู้อ่ะยังไม่ได้ตอบได้แบบชิปว่าแบบจะเป็นแฟนไหมภายในเร็วๆนี้แต่ว่าการที่คุยกันตอนเนี้ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกๆวันแต่ว่าแต่ละวันมันจะมีปัญหามาให้แก้จริงๆในแต่ละวัน โดยที่มันไม่ได้ตั้งตัวมันคือปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นอ่ะแบบ เมื่อเช้าที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็แบบเอาแล้วทำไมไม่โทรอะไรเงี้ยมันก็คือปัญหาจริงๆที่เราต้องแบบต้องพยายามแบบเคลียร์กันให้ได้เภสัชเงินเดือนสตาร์ทที่40,000ครับผม ใช่ เภสัชเรียนไม่ยากคุยกันได้3 เดือนเองค่ะแต่ว่าคุยแบบคุย detail ค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยความที่พี่เขาโตมากแล้วแล้วด้วยความที่หนู ก็เป็นเด็กที่จริงจังกับชีวิตนิดหน่อย <laughs> ไม่จริงจังเยอะหรอกว่าติดเล่นอยู่ก็จะมีคนแบบว่าเออติดเล่นจังเลยอะไรเงี้ย ใช่ เรื่องเงินสำคัญ อันนี้ก็จะยืนยันกับทุกคนจริงๆ รักกันโดยไม่มีเงินนี่เหนื่อยมากนะ เหนื่อยเลย <laughs> แค่คิดว่าจะต้องแบบ สมมติว่าวันครบรอบของเรา แล้วก็แบบฉันอยากไปกินข้าวร้านนี้ แล้วใครจะจ่าย ตาย ไม่ได้ บุ๊กเรียนเภสัชมอบูนะแล้วบุ๊กก็เป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแหละ บุ๊กอายุ26ค่ะ บุ๊กรับจ้างทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ ดีแล้วลูกดูแบบนี้ก่อนใช่ แม่หนูเองก็จะรู้ รับจ้างขายผักอย่างเงี้ย ขายผักที่เป็นแบบตลาดนัด แล้วก็ไปยืนแบบจับผักใส่ถุงที่เป็นแบบผักพื้นบ้านอะผักบุ้งผักกาดผักกะหล่ำอะไรเงี้ยก็ชั่งกิโล แล้วก็คูณขีดเอา สมมติขีดละ10 บาท ถ้า3ขีดก็30อะไรเงี้ย แล้วก็มีเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารที่ริมทะเลอะไรเงี้ย ก็แบบทำงานเยอะขายของ ตอนเมื่อก่อนมันมีอะไรนะมิทีนบ้างที่เป็นแคตตาล็อกอะไรเงี้ย ก็ทำหิ้วน้ำไปขายที่โรงเรียนอะไรเงี้ยทำหมดเลยอะไรที่แบบมันได้เงินอะไรเงี้ย ก็จะแบบจะทำชอบทำงาน แล้วก็ พี่เอ อันนี้พี่เอชมอะเคมว่าแบบว่าเขาก็จะแบบว่าแบบให้พี่ช่วยอันนี้ให้พี่ช่วยอันนี้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องมาช่วยอะไรหนูเลย เพราะว่าถ้าหนูจะทำอะไรแปลว่าหนูต้องวางแผนแล้วว่าหนูจะต้องสามารถดำรงชีวิตและทำตรงนี้ได้ด้วยตัวหนูเองคนเดียว เพราะว่าไม่มีทางรู้เลยว่าพี่จะ standby แบบ อยู่ข้างๆหนูได้ตลอดไปไหมไม่มีทางรู้ไม่มีใครรู้ตัวหนูก็ไม่รู้ตัวพี่ก็ไม่รู้ดังนั้นแบบ ไม่ต้องมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยหนูจัดการตัวเองได้เขาก็เลยว่าโหแบบ ประทับใจจังเลยเพราะว่าหาแบบเนี้ยยากมากอะไรเงี้ยหนูก็บอกจริงๆมันมีเยอะนะแค่แบบเราอาจจะแบบไม่ได้เจอเฉยๆใช่ตัวเล็กนิดเดียวใช่แต่ว่าหนูแอบสู้ชีวิตบ่าย 3:50โอเคจะหนีแล้วบุ๊กเหมือนลูกสาวเลยใช่หนูเป็นลูกสาวพี่ๆทำยังไงให้จำตารางธาตุได้ตารางธาตุที่เราต้องจำมันมีทั้งหมด8แถวใช่ป่ะบุ๊กจำว่า จะสอนจำตารางธาตุเราจะต้องไปคุยกันเองไหมอะตารางธาตุจำง่ายนะ แป๊บนึงนะ <laughs> เรามาถึงตารางธาตุแล้ว อย่าเพิ่งไปยังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ จำแค่เพื่อสอบนะตารางธาตุสำหรับบุ๊กอะบุ๊กจำแค่เพื่อสอบเดี๋ยวบุ๊กจะสอนจำประทับใจขอบคุณครับผม ว่าทำไมพี่เอข้างละพี่เอก็จะแบบถ้าแบบว่าไม่เจอน้องแล้วพี่จะหาแบบน้องได้อีกจากที่ไหนอะไรเงี้ยหนูก็บอกโอ้ยเยอะแยะพี่เอมีเยอะแยะแบบหนูนี่แบบม้าดีดกะโหลกสุดๆคืนนี้ไลฟ์ไหม เมื่อกี้ใครถามตารางธาตุเวลาบุกจำอ่ะมันแบบมันอาจจะฟังแล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามันแบบแปลกๆหน่อยนะแต่ว่ามันจำได้นะหมู่แรกใช่ปะ บุกจำว่า hot ไลนาเครูบิกเคสเฟนรูบิกก็คือแบบว่า RB เคสก็คือ CS อย่างเงี้ยเฟนก็คือ FR จำไปก่อนนะไม่ต้องเข้าใจอะไรเลยจำว่า hot ไลนาเครูบิกเคสเฟนจำไปอย่างนี้เลยแล้วมันจะจำได้จำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะจำได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถามหมู่2นะเดี๋ยวบุ๊กบอกวิธีท่องวันนี้ท่องแค่ฮอตไลนาเครูบิกเคสเฟนไปก่อน <laughs> ขอวิธี move on จากแฟนเก่าได้ไหมคะเคยเห็นคลิปที่พี่บุ๊คอกหัก โอ้โห อ่านหนังสือ ปกติอ่านหนังสือน้อยไม่เออก็อ่านไม่น้อย แต่ว่าช่วงที่อกหักอ่านหนังสือเยอะมาก อ่านหนังสือเยอะมากจริง ๆ แล้วมันก็จะได้แบบว่า มันเหมือนเปิดคลังคำศัพท์อะแบบว่าโอ้คำนี้คำนี้คำนี้แล้วว่าทำให้เราแบบปล่อยวางมากขึ้น เพราะว่า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ